Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็ชวนทุกท่านมาชมไฟต์การชกของยอดนักชกจากเมืองย่าโม ยอดวิชา ยอดวิชามวยไทยยิม หรือว่ายอดวิชาพอบุญสิทธิ์นะครับเป็นยอดนักชกนะครับจากอำเภอปักธงชัย นครราชสีมา ถือว่าเป็นยอดมวยที่มีดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เป็นระดับยอดมวยจากเวทีมวยมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์อ้อมน้อย 126 ปอนด์หรือว่าแชมป์ลุมพินีรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ 130 ปอนด์ แล้วก็เป็นนะครับยอดมวยนะจากประเทศไทยที่เดินทางไปชกในต่างแดนนะครับ ไฟต์นี้นะครับเป็นการเดินทางไปชกในรายการ EM Legend ตำนานการต่อสู้ครั้งที่ 25 นะครับเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2018 หรือว่า 2561 หรือว่า 6 ปีที่แล้วนะครับ ไฟต์นี้นะครับต้องพบกับยอดนักชกที่ถือว่าอันตรายอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นนักชกจากสวีเดนนะครับแพทริกฮาน เนี่ยนะครับเปิดตัวมาอย่างอลังการนะครับ เป็นสีสันของรายการ EM Legend ที่ประเทศจีนนะครับ ชกกันที่เมืองเฉิงตูนะครับ ประเทศจีน เป็นการพบกันนะครับ ในกติกามวยไทยเลยนะครับ 3 ยก ในพิกัด 70 กิโลกรัม ถือว่าเป็นมวย รุ่นใหญ่นะฮะ ยอดวิชานะครับในอายุ 22 ปีนะครับสูงสูง 180 เนี่ยนะครับพบกับปีนะครับแพทริกฮานอายุ 24 ปี สูง 182 เนี่ยนะครับมวยไทยนะครับมีการไหว้ครูก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการ โชว์ศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยนะฮะ ในรายการ EM Legend นะครับถือว่าเป็นรายการนะของประเทศจีนที่ผสมผสานนะครับศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมนะครับผสมกับศิลปะการต่อสู้สมัยใหม่ ครับต้องยอมรับนะครับว่าจีนในแผ่นดินใหญ่ นะครับมีการต่อสู้ที่ ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ที่เห็นได้ชัดนะครับเจ้าวิชากังฟูเส้าหลินซันต้านี่นะครับกรรมการให้สัญญาณชกนะฮะยกที่ 1 เริ่มขึ้นไทยกับสวีเดน ชกกันที่ประเทศจีนในรายการจีนครับ กางเกงสีขาวจากประเทศไทยนะครับส่วนสูง 180 กางเกงสีดำจากสวีเดน 182 นี่นะครับกติกามวยไทยหวานหมูเลยนะครับสำหรับมวยไทย หาชมได้ยากนะครับที่ ชกในรายการต่างประเทศแล้วก็ชกในกติกามวยไทย เพราะว่ายอดวิชาเคยไปชก มาแล้วนะครับที่ฝรั่งเศสแต่สมัยนั้นครับให้ใช้สนับศอกโอ้ยเนี่ยนะครับเตะพับนอก เจาะยางไปนะฮะ นี่ดึงตัวหลบได้นะครับ ยอดวิชามีถีบซ้าย นะครับยอดวิชาก็เป็นมวยนะครับที่ฝึกฝนนะฮะมวยตั้งแต่อายุ
吃了对手拳。
7-8 ขวบนะครับ เพราะว่าพ่อเป็นเทรนเนอร์ค่ายมวย
哇哦！
จึงได้ซึมซับ
这个后撤力度，这个尺度刚刚好。
วิชามวยไทยมาเต็มระบบเลยนะครับนี่นะครับเดินเข้าหาเจอ
是的，因为猜似乎是在利用这种后撤引入
แพทริกมีทักทายไป
近身，然后对对方有一个
เนี่ยนะครับเตะสูงไปอีกทีหนึ่งยังติดแขนอยู่เจอนะครับโอ้โหหมัดซ้ายแล้วก็ตามด้วย
强化的攻击。哎。
แข้งขวาแล้วก็ถีบซ้ายอีกทีหนึ่ง
这个明显这场比赛看姚维猜啊，在对拳法上的一些往返啊，
แพทริกฮานครับเดินเข้าหา โอ้ยเจอ เย็บซ้ายหน้าสะบัดเลยนะสำหรับแพทริกฮานเดินเข้าหาโอ้มีแลกกันดอกนี้
这个比例更多了一些，也可能在有意的想在适应泰拳的比赛。
对。
มั่นใจนะครับสำหรับแพทริกฮานไม่กลัวมวยไทยนะ
啊，这里一个后手直拳，
ว่ามั่นใจในการฝึกฝนมั่นใจใน
右腿虚晃前腿翻膝。
สมรรถนะของร่างกายตัวเอง
其实我想，要一猜对于自己的实力和对于对方实力的考量，对这场比赛应该是相当有自信的。
แลกกันเจอแข้งไปนะครับมีถีบตัดจังหวะไปดอกนี้ไม่รีบไม่เร่งนะฮะ
尤其是这场比赛，他是打自己最擅长的泰拳规则。
สำหรับมวยไทย ชกกัน3ยกเท่านั้นนะครับเตะหลุดไปนิดนึงแพทริกฮานก็ไม่รีบนะฮะ
但是其实在比赛当第一回合已经后半部分了，耀维才并没有选择
ดูชั้นดูเชิงดูทรงมวยกันไปก่อน
KO 对手的这种战术安排。
เนี่ยนะครับพยายามเตะตัดจังหวะไปนะครับ
要不要去重击 KO 对手，
ทีมงานก
根据对手这个情况，包括仔细整体的对于这个战术的一个安排。
็ร่วมเชียร์นะครับ มีจับขาได้มีเตะเจาะยางดอกนี้ เนี่ยนะครับทีมงานพี่เลี้ยงของยอดวิชา
好的，现在姚一好像在加快这个进攻节奏啊，出拳力度包括速度上
นะครับ เตะคืนนะครับสำหรับแพทริก
可能有所提升。
ยังติดการ์ดอยู่ไม่รีบไม่เร่งออกอาวุธหนักๆแข้งขวาทำงานนะฮะ
一扫。
ทำให้ขาซ้ายของแพทริกฮานนี่ มีร่องรอยออกอาการเหมือนกัน
刚才这个闪躲啊，有点像这个跳舞的这个动作。
แต่ก็พยายามใจสู้นะครับเดินโอ
现在蓝方选手派
้ ยเตะพับนอกเจาะยางไปดอกนี้
特里克，无论是拳法还是膝法还是腿法，都是频频落空，
เนี่ยนะครับจำแดงเกิดขึ้นแล้วนะที่ขา
有相当一段时间没有打到
啊，正刀，
ซ้ายของแพทริกฮานหลังจากเจอแข้งขวา
耀维猜了。
เนี่ยนะครับแลกเดือดกันด้านบนหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้ง
高扫。
哎，
ซ้ายสูงๆเตะหลุดมาครับแพทริกฮานเจอนะครับ
姚一猜的反应速度很快啊。
ของ
是的。
ยอดวิชาเย็บซ้ายไปเจอเขามาคืนแล้วก็แข้งซ้ายไปอีกทีนึง
多次在利用哇，这个扫踢角度很刁钻，多次在利用对上右腿啊，虚晃对手起左膝或者左扫。
เป็นมวยนะครับ ประเภทเข่านะฮะ จนได้ฉายา ขุนเข่ายมบาลผวานะฮะ
姚一开整个的进攻节奏慢慢加快了啊，逐渐加快了，
นักชกจากเมืองย่าโมคนนี้โอ้ย จิ้มหมัดขวาลำตัวแล้วก็เจอแข้งสูงไปดอกนี้
飞膝，结束。
หมดยกที่หนึ่งนะฮะ ได้ดูนะครับการออกอาวุธของทั้งคู่เลยนะฮะ ดีเหมือนกันครับ แต่ความหนักอยู่ที่ ยอดวิชานะครับจากประเทศไทยเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับ ธงชาติไทยกับสวีเดนนะฮะพบกันที่ประเทศจีน นี่นะครับ ในศึก EM Legend นะฮะตำนานการต่อสู้ ครั้งที่ 25 เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2018 หรือว่า 2561 ภาพช้านะฮะ มีจิ้มไป ต้องขออภัยนะครับสำหรับ แฟนๆนะครับที่ติดตามทางช่องของเราแล้วก็ชมคลิปของเรานะครับแอดมินต้องขออนุญาต นะครับบรรยายนะครับเพื่อที่ จะเป็นการนำนะฮะคลิป นะครับคลิปเก่ามา ทำใหม่นะฮะก็ต้องบรรยายไปให้มากกว่ารายการโชว์นะครับต้องขออภัยนะครับที่อาจจะทำให้ท่าน เสียอรรถรสไปนะครับแต่ก็ต้อง นะจำเป็นนะครับที่จะต้องบรรยาย
加快高，
มาชมการชกในยกที่2กันต่อนะครับ
哦，还是正蹬啊！
ยกนี้นะฮะยอดวิชาต้องบูแล้วนะครับ
要开整个速度啊，
นี่นะครับจับขาได้หมัด 1-2 ก็ตามรัว
连续的
แล้วก็เตะนะครับ
连续全家扫踢，
เดินบี้เลยนะครับขยับเข้าหามีทีไปหมัดไป
在整个速度上啊，明显两个不是一个档次。
1-2 นี่นะครับไม่ให้แพทริกฮานตั้งตัวเลยนะครับยกที่ 2ขึ้นมาโอ้โหเนี่ยนะครับความโหดมาแล้วนะครับ
是的，现在蓝方选手只有招架之功，没有还手之力了。哇，姚维才连续的组合拳进攻。
ไล่แขน
那现在姚维才还没有动手啊，
มีหมัดแล้วก็ตามด้วยเตะนี่นะครับสลับ กันนะครับมีหมัด
其实很多次机会可以拿脚。
มีหมัดหนึ่งแล้วก็จับขาได้ขวาลำตัวจุกเลยนะครับโอ้โหมีช็อตให้เห็นแล้วแพทริกฮาน
连续击腹，看姚维才是在有意的利用自己的，在强化自己的拳法。
นี่นะครับโอ้โหลุ้นกันเลยนะครับ
是的，这场比赛对于姚维才来讲是更好的练习的一个机会。
เจอยกที่ 2ขึ้นมาไม่ให้ตั้ งตัวเลยนะฮะ โหดเลยนะครับสำหรับยอดวิชามีจับขาได้ก็จังหวะนี้ไม่ทำนะครับ ไม่เป็นไรนะครับมวยไทยจับได้ เดินครับเห็นอาการแล้วนะครับขากระเพลกแล้วนะครับมีลำตัวมีขวาอีกทีนึงโอ้โหนี่นะครับแดงทั้งตัวเลยนะ
姚维才拳法的渗透力非常强，
แพทริกฮานเจอโอ้โห เตะเจาะยางดอกนี้ มีสะดุ้งโอ้ยซ้ำไปอีกทีนึงนะครับออกอาการแล้วนะครับมีซ้าย
穿过对手的防守依然可以打到对手面部。
ขวาสลับกับซ้ายหมัดสลับกับแข้ง
有点发现姚维才现在打法有点立体交叉这种感觉啊，
ดอกนี้มีแข้งไปอีกที เดินบี้เข้าหา
是的，
跟典型的泰拳打法，
นี่นะครับ ยอดวิชา
有一些差别。
ชกมวยตั้งแต่ 6-7 ขวบ นี่นะครับเตะไปทีนึงหูขาแดงแล้วนะครับเตะ
这个绕开对手前手直线拳法，然后并且进行反击啊，
พับนอกเจาะยางไปนะครับขากระเพลกแล้วก็เจอหมัดขวานะครับมัวแต่กันด้านล่าง
后手直接击中击倒这个对手，看状况，
ด้านบนเปิดเจอหมัดขวาจิ้มไปที่ใบหน้า
还在站起来了。
ล้มลงไปนะครับกองที่พื้นจังหวะนี้กรรมการครับยุติการชกเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะฮะ หลังจากอาการนะครับออกอาการที่ขานะ นี่นะครับจังหวะที่จิ้มหมัดขวาไปที่ใบหน้านะครับล้มครับเกือบตกเวทีเลย ถือว่าโหดจริงๆนะครับ อันนี้ยังไม่เจอเพลงเข่านะสำหรับยอดวิชาซึ่งเป็น ทีเด็ดเลยนะครับก็เจอจิ้มหมัดขวาไปนะครับที่ใบหน้าเต็มๆเลยนะฮะ นี่นะครับภาพช้า slow motion ไปที่ใบหน้าดอกนี้ ไม่ต้องสืบหาเลยนะครับล้มหลังติดพื้นแบบนี้กรรมการนะครับยุติการชกเลย
场就有KO 别人的气势。
ยอดวิชา มวยไทยยิมหรือว่ายอดวิชาพอ
来，我宣布本场比赛，红方选手第二局1分27 秒
บุญสิทธิ์นะครับเป็นยอดนักชกจากเมืองย่าโมอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาก็ไป
KO 获胜。The final winner is
สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับ ประเทศไทยนะในการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ไปถึงประเทศจีนนะครับเพราะว่าการต่อสู้นี้เป็นระดับโลกเลยนะครับ